วันนี้ก็สดๆร้อนๆเนาะเพิ่งจะเป็นการตีตกคำร้องมาจากศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านประชุมกันนะคะแล้วก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์พนัส ทัศนียานนท์อดีตอัยการแล้วก็อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์นะคะอาจารย์ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการสดๆในฐานะนักกฎหมายที่อาจารย์จะมาให้ความรู้กับเราแลกเปลี่ยนกันสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
คุณแววท่าน
ค่ะ
บ้านทุกท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ได้ยินชัดเจนนะคะอาจารย์
ครับ ชัดเจนครับชัดเจน
ค่ะค่ะอาจารย์ก็วันนี้เพิ่งสดๆร้อนๆนะคะกับกรณีที่ศาลท่านประชุมแล้วก็ตีตกคำร้องเกี่ยวกับกรณีการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณคนที่โดนร้องเนี่ยจะมีสามท่านนะคะจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วก็มีผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพผู้ถูกร้องที่สามอย่างอย่างคำร้องนี้เรื่องแรกค่ะอยากให้อาจารย์ได้อธิบายหรือว่าขยายความในในความเป็นไปจากการที่ทางศาลได้ตีตกคำร้องไปค่ะอาจารย์
ครับ คือเท่าที่ผมอ่านดู
ค่ะ
จาก จากอะไร จากเว็บไซต์ของ ศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมที่ประกาศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เป็นการที่ว่า ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงเนี่ย มันยังห่างไกล
อืม
นะมันมันมันหมายความมันไม่เป็นปัจจุบันนะ ไอ้ที่ร้องมามันเป็นเหมือนกับเป็นการ มันพูดกันตรงๆเลยก็คือว่ามันไม่มีพยานหลักฐานที่จะยืนยัน ว่าเป็นอย่างที่ผู้ร้องเขาเขาอ้าง นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เมื่อมันยัง
ค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงที่ สรุปแล้วก็คือฟังไม่ได้ คำร้องเนี่ย
อืม
ตามที่อ้างว่ามีการเอื้อประโยชน์อะไรต่างๆให้กับคุณทักษิณอย่างที่ว่าเนี่ยนะ ศาลก็เลย ยก ไม่รับคำร้องพิจารณา เพราะการร้องนี้เป็นการร้องตามมาตรา
ค่ะ
สี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการไม่รับคำร้องไว้พิจารณา
อาๆๆๆก็ก็
นะ เป็นคำสั่งคำร้องครับ อืม
ก็ก็เป็นในแนวทางนี้แต่ว่าเรื่องของชั้นสิบสี่ยังไม่จบนะคะอาจารย์ยังมีในส่วนขององค์กรปปชอยู่ อาจารย์เห็นเห็นในข้อมูลตรงนี้แล้วเป็นไปได้ไหมคะว่าก็ก็จะยังไม่จบเรื่องของชั้นสิบสี่ถึงแม้ว่าตรงนี้จะตีตกคำร้องไป
ก็ยังไม่จบครับเพราะว่าการร้องเนี่ยเป็นการร้องคนละ คนละคนละข้อกล่าวหา
ค่ะ
เออกรณีที่ร้องที่ศาลเพิ่งตีตกไปวันนี้นะฮะ เป็นการร้อง ว่า มีการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณ
อืม
การเอื้อประโยชน์ที่ว่านี้หมายความว่า ทำเป็นคือคือเป็นการอะไร เป็นการช่วยทักษิณนั่นแหละ
ค่ะ
ว่าว่าให้ไปพักอยู่ที่ชั้นสิบสี่ซึ่งซึ่งไม่เป็นการ เอ่อต้องโทษจำคุกที่อยู่ในในเรือนจำ ตามที่ได้รับโทษ ตามคำพิพากษานะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
และให้ที่อ้างอ้างว่าให้มาอยู่ชั้นสิบสี่นี่คือว่า อ้างว่าป่วย นะ นี้ในรายละเอียดของคำร้องเนี่ยผมผมไม่เห็นชัดเจนว่าเขาร้อง ว่าถึงขนาดไหนร้องว่าถึงขนาดที่ว่า อันที่จริงไม่ได้ป่วยจริง แล้วก็ที่ไม่ชั้นสิบสี่นี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ชั้นสิบสี่ด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่จากข่าวมารู้สึกการร้องจะเป็นในในลักษณะนี้ทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในเมื่อศาลไม่รับคำร้องพิจารณาก็แสดงว่าศาลพิจารณาแล้วจากพยานหลักฐาน ข้อที่จริงมันฟังไม่ได้ตามที่ร้อง
อืมอืม
สรุปง่ายๆคือมันไม่มีพยานหลักฐานไปถึงขนาดนั้น
ค่ะอาจารย์
อืม
ที่ที่เป็นหลักฐานที่จะชัดเจนหนึ่งขั้นว่าหนึ่งไม่ป่วย
ค่ะ อืม
แล้วก็สอง ถึงถึงป่วยเอามาเอาเอาเอามาไว้ที่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่ก็ก็จริงแต่ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นจริง
อืมอืมอืม
ผมคิดเป็นสองประเด็นอันนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ซึ่งทางฝ่ายผู้ร้องไม่มีพยานหลักฐานเลยไปไปยืนยันตรงนี้เลยว่าเป็นอย่างนั้นจริง อย่างเช่นที่เคยมีการอ้างกันว่า มีมีคลิปมีอะไรเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นมีท่านเสรีพิสุทธิ์เคยเคยเคย
อ่าอ่าใช่ค่ะอาจารย์
เคยเคยให้สัมภาษณ์ไปอย่างนั้นนะใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าท่านมีใช่ไหม แต่นี้ในเมื่อผู้ร้องเนี่ยในรายเนี้ยซึ่งจำผมจำชื่อไม่ได้ ซึ่งรายรายรายก่อนหน้านี้คือคุณธีรชัยใช่ไหม
คนนี้คงเดชาชัยรัตน์ค่ะอาจารย์
อันนี้นิคมเดชารัตน์ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ก่อนหน้าที่ถูกยกไปไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยคุณคุณอะไร
อ่า
ที่ไปร้องให้
เอกสารที่ไปห้าพันแผ่นนะใช่ไหมอาจารย์
ให้ยุบพรรค
คนนั้นน่ะ
อ่านั่นนะครับร้องร้องหลายประเด็นนะห้าหกประเด็นเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วมีประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกเลยก็ไม่รับคำร้องให้พิจารณาเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม อืม
โดยสรุปก็คือที่ไม่รับคำร้องให้พิจารณานี่คือไม่มีพยานหลักฐานที่ยืนยันตามคำร้องนั่นเอง
อืม
ค่ะ
ศาลก็เลยไม่รับไปพิจารณา แต่ส่วนกรณีปจเนี่ยผมเข้าใจว่า เป็นการไปร้อง เจ้าหน้าที่ นะว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือ
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบผมคิดว่าเป็นการร้องตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประมวลกฎหมายอาญา เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหากัน
ค่ะ
ข้อกล่าวหาตามที่ที่ศาลยกที่ศาลไม่ไม่รับฟ้องไม่รับคำร้องวันนี้ เป็นการร้อง โดยอาศัยมาตรา สี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นเรื่องการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม ค่ะอาจารย์
มันคนละข้อ นะฮะ
อืม
ส่วนที่ร้องปปชนั้นเป็นการร้องว่า เจ้าหน้าที่ตามที่ระบุที่ถูกร้องไปเนี่ยตั้งแต่รู้สึกจะตั้งแต่ใครตั้งแต่ที่ดีกรมราชทัณฑ์ ลงมาแล้วก็มีพวกบรรดา เจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ของโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะการร้องอันนั้นมีร้องว่า ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งทางปปชเนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวน ซึ่งซึ่งก็ยังไม่มีการชี้มูลเพียงแต่ตั้งกรรมการมาไต่สวน เพราะนั้นสิ่งที่คุณทางคุณสงที่ที่ ที่อาจจะสงสัยกันก็คือว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องเนี่ยมันจะมีผลอะไรถึงกับการพิจารณาของปปชที่จะมีต่อไปโดยการไต่สวนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์จะบรรทัดฐานเดียวกันไหม
ไม่ครับมันคนละข้อกล่าวหา
อ่า
ปปชก็ยังมีอำนาจที่พิจารณาต่อไป
อืม
แต่พิจารณาของปปชก็คือให้เอาพยานหลักฐานมาเสนอ และเท่าที่เท่าที่ทราบก็คือว่าปปชได้ได้ได้ไต่สวนไปก่อนมั่งแล้วให้ได้มีอนุไต่สวนนำการไต่สวนมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เราที่
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่า เอ่อได้มีการขอให้ทางโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งหลักฐาน ที่ว่าเรียกว่าเวชระเบียนอะไรเนี่ยซึ่งเป็นหลักฐานแสดงว่าผู้ป่วยที่มาป่วยที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่มีตัวตนอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่อย่างไรมีการรักษาอย่างไรหรือไม่เนี่ยมันจะมีอยู่ในเวชระเบียนของโรงพยาบาล เราเห็นว่าเขาเรียกอันนี้ไป
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลตำรวจก็ส่งไปแล้วก็เลยเป็นที่ เอ่ออะไรเป็นที่น่าสนใจว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยพยานหลักฐานที่ปปชได้รับเนี่ย กับพยานหลักฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเนี่ยจากการที่มีผู้ร้องไปร้องมันเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่า
อืมค่ะอาจารย์
อ่า
ค่ะอาจารย์คะ แต่ว่าตอนนี้ทางสังคมเองก็มีคำถามนะคะ
ครับ
หลายส่วนก็มีคำถามว่าเอ๊ะทำไมล่ะ ในมุมมองของอาจารย์นะคะ ข้อกล่าวหาที่ว่าเอ๊ะกระทรวงยุติธรรมหรือว่ากรมราชทัณฑ์นั้นเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณอาจารย์มีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ รวมถึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้สังคมเห็นเป็นที่ประจักษ์เกิดข้อสงสัยน้อยลงเงี้ยค่ะ
ก็มันมันก็คือการไต่สวนไงฮะ การไต่สวนของของศาลรัฐธรรมนูญกับของปปชนี่แหละ ทีนี้การไต่สวนของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วก็คือว่า เอ่อศาลรัฐธรรมนูญท่านผมเชื่อว่าท่านพิจารณาแต่เฉพาะคำร้องเท่านั้นไม่ได้มีการไต่สวน
อืม
ท่านพิจารณาโดยไม่มีการไต่สวนแสดงท่านพิจารณาว่าหลักฐานที่ผู้ร้องยื่นเข้ามาประกอบกับคำร้องเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งหลักฐานที่ผู้ร้องร้องเข้าไปเนี่ยคุณนิคมร้องเข้าไปแล้วก็ก่อนหน้านี้คุณอะไรคุณธีรวุฒิใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
สุวรรณเกษรเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ก็มาสองสองคนนี้ร้องเข้าไปคนแรกศาลก็ไม่รับคำร้องก็แสดงว่าพยานหลักฐานที่เสนอไปกับคำร้องเนี่ยมันไม่เพียงพอที่ให้ศาลฟังได้ว่ามันเป็นไปตามที่ร้อง
อืม อืม
และในกรณีของคุณนิคมที่เพิ่ง ไม่รับคำร้องมาวันนี้ก็แสดงว่าเป็นอย่างเดียวกันเพราะเหตุผลเหมือนกันเลย
อืม
ค่ะอาจารย์
อ่ามันบอกว่ามันไกลเหตุผลห่างไกลยังฟังได้
พยานหลักค่ะ
แต่ความหมายก็คือมันก็มีเด็กมีมีข้อกล่าวหาร้อง ว่ามีการเอื้อประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้แต่ไม่มีหลักฐานอะไรสนับสนุน
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ศาลจึงไม่รับฟ้องนะ เพราะฉะนั้นประเด็นก็อยู่ที่ว่าเรื่องที่อยู่ที่ปปชมีหลักฐานแค่ไหน
อ๋อก็ต้องอันนี้ก็ต้องดูที่ปปชนะคะอาจารย์แต่
อืม
ครับ
ว่าน่าจะเป็นคำถามยอดฮิตค่ะอาจารย์ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจากการตีตกคำร้องไปนะคะก็สงสัยไปยังนักร้องว่า ถ้าในกรณีแบบนี้ อันนี้อาจจะเรียกว่าก็ไม่รู้ว่าใจคุณทักษิณเนาะถ้าคุณทักษิณจะฟ้องนักร้องกลับได้ไหมคะ
ก็ต้องฟ้องก็ฟ้องได้ เพราะว่าในในคำร้องมันก็ต้องมีการกล่าวหา
อืมอืม
นะว่ามีการเอื้อประโยชน์กันอย่างไร
อืม
นี้ศาลฟังว่ามัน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 รับฟังไม่ได้ นะแสดงว่ามีหลักฐานยืนยันสนับสนุนข้อกล่าวอ้างของตัวเอง
ค่ะ
มันอาจจะเข้ากลายเป็นการร้องเท็จหรือไงก็ได้ซึ่งมันเป็นความผิด
อ๋อ อ่าอ่าอ่าก็ก็มีช่องกฎหมายอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้อาจจะถามเผื่อทั้งทั้งทั้งประเทศเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าปีนี้เป็นปีแห่งนักร้องจริงค่ะอาจารย์
อ่า เออ
ก็คือมีช่องกฎหมายที่ที่สามารถที่จะฟ้องร้องกลับไปยังนักร้องได้ใช่ไหมคะแต่ละท่านที่โดนร้องอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คือในความเห็นของผมเนี่ยในเมื่อร้องไปแล้ว ไม่รับคำร้องเนี่ย แล้วแล้วศาลฟังว่ามันไม่มีพยานหลักฐานเนี่ย ก็แสดงว่าข้อข้อกล่าวหาในคำร้องนั้นเป็นมันเป็นเท็จสิใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะอาจารย์
อ่า
อืมอืม
คือคุณอย่างคุณที่ไปร้องต้องมีหลักฐานพยานหลักฐานสนับสนุนว่าสิ่งที่คุณร้องเนี่ยเป็นจริงตามนั้น
ค่ะ อืม
ในเมื่อศาลยกคำร้องไม่รับคำร้องก็แสดงว่าศาลดูแล้วเนี่ยมันไม่มีหลักฐานที่ยืนยันข้อกล่าวหาตามคำร้อง
ค่ะค่ะ
เออ
อืม
มันก็มีช่องกฎหมายตรงนี้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ที่ที่จะร้องกลับ
มีแน่นอน มีแน่นอนเพราะว่ากฎหมายก็ต้องก็ต้องคุ้มครองทุกฝ่าย
อืมอืมอืม
อืม
ไม่งั้นก็มาร้องเอาความเท็จมาร้องกันได้ตลอดเวลา ซึ่งซึ่งมันมันยังไงมันเดือดมันทำให้เขาถูกร้องเขาเนี่ย ในเมื่อเขาเสียหายเนื่องจากเอาความเท็จมาร้องเขาก็มีมีสิทธิ์ที่ที่ฟ้องได้ตามกฎหมายเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
เป็นความผิดอาญาเนี่ยร้องเท็จเนี่ย
แต่ว่าโดยโดยกระบวนการอาจจะเรียกว่าเป็นการเสียเวลาต่อกันทั้งสองฝ่ายไหมคะอาจารย์อย่างฝั่งนักร้องเองเขาก็จะบอกว่าเขาก็ร้องตามสิทธิกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ
ร้องตามกฎหมายคุณต้องร้องนี่เอาความจริงมาร้องดิ
อืม
อืม
คุณต้องมีหลักฐานมาร้องดิครับเอามายืนยันข้อกล่าวหาของคุณในคำร้องของคุณนะ
ค่ะ
มันอาจจะถูกค่ะ
อ่า
ก็อาจจะมาว่าเออเป็นการแจ้งความเท็จเหมือนเหมือนกับ
อ่าอ่า
ในเวลาเราจะไป
แจ้งความ
แจ้งความอะไรแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้พอศาลตีตกไปแล้ว เพราะว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอห่างไกล
อ่า
ก็ผู้ที่ถูกร้องก็สามารถ ฟ้องกลับได้ ฟ้องร้องกลับได้ เพราะว่าถือว่าเป็นการชี้นำสังคมให้ ให้รู้สึกว่าเออจะเป็นไปตามที่ผู้ร้องร้องหรือไม่อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้อืม
ก็ใช่สิครับใช่สิครับคือถ้าเอาความมีหลักพยานหลักฐานสนับสนุน
อืม
เอ่อแน่นหนาเนี่ยคำร้องนั้นก็เป็นความจริงไม่ใช่ความเท็จ
อืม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 ค่ะ
อืมค่ะ อาจารย์คะงั้นไปอีกประเด็นหนึ่งอะค่ะเมื่อวันที่ สิบสามสิบสี่
อ่า
ธันวาคมนะคะที่หัวหินเอ่อที่ที่ประจวบนะคะคุณทักษิณเองก็ได้ขึ้นเวทีไปพูดในฐานะเป็นวิทยากรในงานของพรรคการเมืองอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะว่าเอ๊ะอาจเข้าข่ายครอบงำพรรคอย่างที่
ครับ
นักร้องบางคนเขามองว่ามันไม่ควรไหมเป็นบุคคลภายนอกเงี้ยค่ะ
ก็ตามที่ พรรคเพื่อไทยเขาประกาศใช่ไหม ว่ามันเป็นการเสวนา ของพรรคเขา
อืม
เรื่องคุณทักษิณเนี่ยได้รับเชิญให้มาพูด ในฐานะที่เป็นนักวิชาการอย่างนี้ไม่ใช่ถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าถ้ามันเป็นอย่างมันก็เป็นเรื่องที่เขาก็มาพูดแสดงความคิดเห็นเขา
อืม
อืม
ของคุณทักษิณเขา
อืมอืม
มันยังไม่เข้าข่ายท่านที่เรียกว่าเออนะถ้าพูดแล้วเนี่ยในที่สุดพรรค พรรค พรรคเพื่อไทยนี่ก็ทำตามที่คุณทักษิณพูดทุกอย่างอันนั้นมันอาจจะ เป็นข้อที่จะพิจารณาได้ว่ามันเข้ากับครอบงำหรือเปล่า
ค่ะอาจารย์
อืม
เออ
อืม
มันจะต้องมีหลักฐานพรรคเพื่อของของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ว่ามีการประชุมกันพิจารณาเรื่องนั้นเรื่องนี้ยังไงแล้วก็ในที่สุดสมมติว่ายกมาเลยว่าเนี่ย ต้องทำตามที่คุณทักษิณพูด ถ้าอย่างนี้มันอาจจะเข้าข่ายเป็นการครอบงำได้
อืม
อืมค่ะ
แต่มันต้องมีมันต้องมีองค์ประกอบอีกอย่างอื่นอีกหลายอย่างไม่ใช่ไปอยู่ๆใครถ้าจะพูดอะไรขึ้นมาก็ถือเป็นครอบงำหมดมันไม่ได้ครับ
อ๋อต้องต้องเป็นหลักฐานต้องมีหลัก
อืม
ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยในทุกอย่างตามที่คุณทักษิณสั่ง
ฐานที่แน่น
อันนี้เขาไม่ได้บอกเขาสั่งอะไรนะเขาพูดแสดงความเห็นเขาในทางวิชาการ
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ก็สะค่ะ
แล้วถ้า พรรคเพื่อไทยเขาเชื่อตามนั้นเขาเอาไปปฏิบัติมันก็ไม่ยังไม่แยกเป็นการครอบงำอยู่ดีอ่ะ
อืมค่ะแต่ทีนี้มันมี
ไอ้การครอบงำถึงขนาดที่ว่าเขาสั่งได้เลยแล้วปรากฏหลักฐานชัดเจนว่ามีการสั่งให้ทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างโน้นอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ส่วนประเด็นที่โอเคว่า wording อาจจะพูดไปเป็นความคิดเห็นของคุณทักษิณนะคะแต่ทีนี้มันมีเรื่องของคำถามที่ว่าใช้งบประมาณจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองน่ะ
ครับ
มาใช้ในทางที่ถูกต้องหรือไม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะกรณีนี้ค่ะ ก็มองว่าอาจจะไม่โปร่งใส
เอา การจัดเสวนาเขาเขาก็ทำได้นี่ใช่ไหม
อืม
กฎหมายให้เขาอยู่แล้วไงว่าเขาเขาให้ให้ให้เขามีสิทธิ์ที่จะใช้กองทุนเงินกองทุนที่ว่านี้ได้
อืม
กองทุนพัฒนาพรรคการเมืองเนี่ยใช่ไหมตามรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้
อืม
ในเมื่อเขาสามารถที่จะจัดได้ตามนี้มันมันจะไปผิดอะไรอ่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม
ฟังค่ะ
ก็
ฟังอาจารย์แบบนี้แล้วก็ทำให้ยิ่งเข้าใจว่ามันอยู่ที่การตีความ
เข้าใจในด้านกฎหมายเนาะเข้าใจในด้านกฎหมาย
การตีความเรื่องของข้อกฎหมายใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ไม่ใช่การติดนะอยู่ที่พยานหลักฐาน
พยานหลักฐาน
พยานหลัก
มีพยาน
ด้วย
ฐาน
หลักฐาน
ค่ะ
นะคะอาจารย์
ชัดเจนหนาจริงหรือเปล่า
แต่ว่าอาจารย์คะก็วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆแต่ว่าจะบอกว่าและยังมีอีกหลายประเด็นนะคะอาจารย์ที่เกี่ยวกับคุณทักษิณเพราะว่า
อืม
เออก็
ปีนี้เป็นปีของนักร้องจริง
ไปเอาเป็นประเด็น ไปก็ได้นะครับครับ
ๆค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้คุยกันในประเด็นต่อๆไปเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้แต่ว่า
วันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะคะอาจารย์คะ
แต่ยังเหลืออีกหลายคำร้องมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้
ครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆที่อาจารย์มาให้ความรู้นะคะ
ครับไม่เป็นไรครับเออ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
ชัดเจนแล้วอาจารย์บอกว่า
ก็ ท่านอาจารย์พนัสเนาะท่านเป็นนักกฎหมายเป็นอดีตอัยการนะคุณแวว
ค่ะ บอกว่า
อันนี้
พยานหลักฐานไม่เพียงพอยังห่างไกลนะ
อันนี้
ก็ในเมื่อพิจารณาแล้วก็ถูกตีตกไปก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละ
เพราะท่านดูใช่ดูจาก อ่า เราก็ให้ความเคารพกับศาลนะคะคำวินิจฉัยของศาล
อืม อืม
ซึ่งอันนี้เราพูดกันตามกฎหมายโดยรวมเนาะคืออาจารย์เนี่ยพยายามจะบอกว่าคือศาลเขาก็ดูไปตามพยานหลักฐานนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ส่วนเรื่องของนักร้องเนี่ยจริงๆถ้าเราจะยกเป็นข่าวแห่งปีก็ได้นะคุณแววนะ
อ่า
เรามานั่งไล่กันเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาอยู่เนาะ ว่ากี่คำร้องร้องใครบ้าง ใครคือนักร้องบ้าง
นักร้องคนนี้ร้องมาแล้วกี่เรื่อง คุณสนธิยานี่กี่เรื่องบ้าง
นักร้องข้างข่าว <laughs> นักร้องข้างข่าวนะคะ
<laughs> อ่า
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งว่าอ่านักร้องเนี่ยบางทีอันนี้ว่ากันตามตรงนะผู้ชมเนาะคนร้องเขาก็มีสิทธิ์ตามกฎหมายแหละแต่คนที่ถูกร้องเนี่ยเขาเสียเวลานะ
อืม ใช่ค่ะ
ไปขึ้นศาลเตรียมเอกสาร
อืม
อ่าอะไรต่างๆคนที่ร้องเขาก็เสียเวลาเหมือนกันแหละ
อ่า
แต่ถ้ามันมันอยู่ในกรอบกฎหมายร่วมกันล่ะถ้าสมมติว่าเราคนที่โดนร้องเขาสามารถฟ้องร้องกลับไปยังนักร้องได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าก็เหมือนเป็นการร้องเท็จนะ
อ่า อ่า นะไปชี้นำสังคมไม่คิดแบบนั้นนะคะ
อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต่อให้เรื่องถูกตีตกไปแล้วก็ตาม ดูคลิปจบแล้วใช่ไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Matichon TV ด้วยค่ะ